สายชาร์จโทรศัพท์เป็นเหตุครับ ถึงขนาดทำเอาคนขับโบ๊ทเนี่ยตบกับผู้โดยสารเลยนะคือคนขับโบ๊ทกับผู้โดยสารเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูครับว่าต้นเหตุเกิดจากอะไรครับไปดูคลิปนี้กันก่อน
เออ
ตอนนี้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทนะคะ
ไม่ได้ทะเลาะวิวาทค่ะ เขาไล่หนูลงจากรถ หนูเรียกโบ๊ทค่ะ
คือ มีผู้โดยสารที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เออ
แล้วตอนนี้ต้องการให้เขาลงจากรถแล้วเขาไม่ยอมลงไปค่ะ
พี่ไล่หนูนะคะ ว่าว่า
ก็ลงไปไงคะ
พี่ว่าหนูหน้าด้านอะ
ลงไปหน้าด้าน
พี่ว่าหนูหน้าด้านแล้วหนูก็ไม่เข้าใจ
ก็หน้าด้านจริงไหมล่ะ ลงไปเดี๋ยวนี้
เออ หนูลงก็ได้ค่ะ แต่แค่หนูถามว่าหนูผิดอะไร หนูแค่ขอสายชาร์จท้ายซีหนูผิดอะไรคะ
พี่ไม่ต้องการให้บริการ
ฮะ หนูผิดอะไรคะ
คนอย่างน้องค่ะ
ฮะ หนูผิดอะไรคะ
อันนี้ทุกคนดูเลยนะคะ
ไม่ต้องดูค่ะ
ทุกคนดูเลยนะคะว่า
ไม่ต้องดูค่ะไม่ต้องดูค่ะ
หน้าตาแบบ
ไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูค่ะ
นี่ครับและจบลงที่การตบตีกันอยู่บนรถอ่ะเนี่ยเป็นช่วงที่คนขับรถโบ๊ทครับโทรแจ้งตำรวจครับบอกว่า กำลังทะเลาะกับผู้โดยสารบนรถอยู่นะครับ คือผู้โดยสารก็พยายามจะบอกว่า เนี่ยคนขับโบ๊ทมาด่าเธอว่าหน้าด้านน่ะ แล้วก็มีการลงไม้ลงมือตบตีกันนะครับ ต้นเหตุครับมาจากผู้โดยสารสาวคนหนึ่งครับเรียกรถผ่านแอปโบ แล้วก็ขอยืมสายชาร์จมือถือของคนขับโบ๊ทครับเพราะว่ามือถือแบตใกล้จะหมดแล้ว แต่คนขับไม่ยอมให้ชาร์จครับจนมีปากมีเสียงกัน สุดท้ายคนขับโบ๊ทไล่ผู้โดยสารลงจากรถครับคือไล่ลงจากรถแต่ไม่ได้คิดค่าโดยสารนะระหว่างนั้นก็มีการโต้เถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับทั้งคู่ก็จบลงที่การลงไม้ลงมือตบตีกันครับ เบื้องต้นผู้โดยสารสาวไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.สุทธิสารนะครับ ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยด้วยครับ ผู้โดยสารคนนี้ชื่อว่าน้องนภศรอายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากขึ้นรถไปวันนั้นเนี่ยแบตมือถือเหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้โทรศัพท์ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสแกนจ่ายค่ารถ เพราะว่าเธอไม่มีเงินสดในตัวเลยครับเพิ่งกลับมาจากไต้หวันยังไม่ได้แลกเงินไทยเลยอะ แต่คนขับบอกว่าไม่มีสายชาร์จทั้งนั้นที่เธอเห็นว่ามันมีอยู่ตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่ตรงหน้ารถนะครับ ก็เลยเอ่ยปากขอยืมอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าคนขับตวาดใส่เธอครับบอกว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องเลยบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีเด้ แล้วก็ไล่เธอลงจากรถครับแต่เธอไม่ยอมลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนั้นมันเปลี่ยวอะ ก็เลยทำให้คนขับโบ๊ทยิ่งไม่พอใจมาด่าเธอว่าหน้าด้านเนี่ยไล่แล้วยังไม่ยอมลงอีก สุดท้ายก็โทรแจ้งตำรวจครับ ก่อนทำท่าจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเธอเนี่ยเธอก็เลยผลักมือไปหลังจากนั้นก็มีการฉุดกระชากกัน แล้วลงเอยที่การตบตีอย่างที่เห็นนะครับ สุดท้ายครับ น้องผู้โดยสารคนนี้ครับ ยอมลงจากรถ เดินมาหยิบกระเป๋าเดินทางที่ท้ายรถครับแต่เธอบอกว่าเธอลืมกระเป๋าสะพายไว้ในรถนะครับในกระเป๋าสะพายมีเอกสารสำคัญด้วยแล้วก็มีเงินสกุลไต้หวันอีก ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอ้ครึ่งแสนเลยนะครับพยายามติดต่อคนขับโบ๊ทไปแต่เหมือนกับว่า เขาบล็อกครับ ส่วนเรื่องทะเลาะตบตีกันเนี่ยอันน้องนพศรผู้โดยสารเนี่ยบอกว่าไม่ติดใจอะไรครับตอนนี้อยากจะได้แค่กระเป๋าสะพายคืนครับ
เขาด่าหนูว่าหน้าด้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำให้เราโมโห คือถ้าถ้าสมมติว่า หนูทำอะไรที่แบบว่าไม่ให้ไม่พอใจอะไรเงี้ย ก็ขอโทษแต่แบบว่า หนูอยากให้เอาของมาคืนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ ต่างคนต่างโมโหนะคะ แล้วก็หนูหนูก็เข้าใจว่าเขาอาจจะหงุดหงิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าเลยแบบว่า ไม่พร้อมให้บริการตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้มาฟังในฝั่งของคนขับโบลท์บ้างครับ เมื่อวานนี้คนขับโบลท์นะครับช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ย ก็เดินทางไปที่สน.สุทธิสารและไปแจ้งความเอาผิดกับผู้โดยสารกลับไปเหมือนกันนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ ในมุมของคนขับโบลท์เนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่ผู้โดยสารสาวคนนี้ไม่พอใจเธอเนี่ยก็เพราะว่าตอนแรก เธอไม่ได้ไปช่วยยกกระเป๋าใส่ท้ายรถอ่าแต่พอเห็นว่า ผู้โดยสารก็ยังไม่ได้ยกกระเป๋าขึ้นท้ายรถนะเธอก็ลงไปช่วยครับ ไปช่วยยกใส่ท้ายรถนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่คนขับโบ๊ทบอกว่าผู้โดยสารคนนี้อาจจะไม่พอใจเธอเพราะว่าเธอไม่ยืมสายชาร์จ นอกจากนี้ยืนยันนะครับว่าที่ผู้โดยสารบอกว่าลืมกระเป๋าสะพายไว้ในรถเนี่ยเธอบอกว่าไม่มีดูในรถเช็คทั่วแล้วนะครับไม่มีตกหล่นไว้เลยครับ
ระหว่างทางกลับบ้านก็เลยจอดแวะริมถนนนะคะแถวแถวถนนรัชดา ตรวจสอบความเรียบร้อยเกรงว่ารถเราจะได้รับ เป็นรอยเป็นอะไรเขาจะทำอะไรหรือเปล่าก็เช็คดูรอบๆรถเช็คดูในรถก็ไม่ได้มีของอะไรตกหล่นนะคะรถก็ปกติดีก็เลย ตอนนั้นคิดว่าจะไปแจ้งความแล้วแต่มันดึกแล้วก็เอาเป็นผู้หญิงคนเดียวเนาะก็เลยคิดว่า อ่า เอาไว้พรุ่งนี้ตอนเช้าดีกว่าค่อยไปแจ้งก็เลยขับรถกลับบ้านเลย
โอ้โหทีนี้ยังไงแล้วล่ะ ผู้โดยสารบอกว่าลืมกระเป๋าสะพายไว้บนรถและในนั้นมีเงินครึ่งแสนด้วยมีเอกสารสำคัญด้วยแต่คนขับโบ๊ทบอกว่าเช็คแล้วไม่มีบริสุทธิ์ใจด้วยให้ตำรวจตรวจสอบได้เลยนะครับ คือเธอยืนยันว่าไม่มีตกหล่นในรถแน่นอน ส่วนสภาพจิตใจของคนขับโบ๊ทครับเธอบอกว่าเธอก็กังวลใจนะเพราะว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วไอ้คลิปที่ว่านี้มันว่อนโลกโซเชียลเลยอะ เห็นหน้าชัดด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนไปโพสต์ลงโซเชียลก็ไม่เบลอหน้านะไม่เบลอหน้าเธอก็อายสิครับ หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขับโบ๊ทต่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ คนขับโบ๊ทบอกว่าไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับผู้โดยสารคนนี้แล้วครับ แต่ก็กำลังจะคิดคิดอยู่นะครับว่าอาจจะแจ้งความเอาผิดเรื่อง พี ดี พี เอ ด้วย เนี่ยสายชาร์จนี้เป็นประเด็นนะ
แต่ไม่ใช่ Type C ไง
เออมันเป็นเหมือนสายชาร์จ iPhone ป่ะใช่ป่ะแต่ผู้โดยสารเนี่ยจะขอยืม สายชาร์จที่เป็น Type C อ๋อ ก็ไม่รู้ว่ายังไงกัน ตอนนั้นเราไม่อยู่ในรถกันด้วยก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วประเด็นที่เขาขอยืมเนี่ยเขาขอยืมดีหรือเปล่าและคนขับพูดอะไรยังไงบ้างและเถียงเรื่องอะไรกันหลังจากนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ไง แต่ประเด็นนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องได้เลยนะใช่ป่ะ อืมแต่ก็เป็นไปแล้ว
ค่ะ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะไม่เหลือแบตสแกนจ่ายตังค์สรุปสแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
โอ้ไม่คือคนขับไล่ลงจากรถเลยแล้วเขาไม่คิดค่าโดยสารด้วย
ไม่คิดด้วยเหรอ
ไม่คิดด้วยอืม
อืมโอเค